ดานิดจะไม่ธรรมดานะเราเนี่ย
ดื้อไง
เด้อเด้อมันจะไปตามแย่เขาก็จะทำอะไรก็แย่เขา แม่เขายังมันยังหาแม่มันยังไม่ได้เลย เข้าใกล้แม่ก็ไม่ได้ มีโต๊ะของเขา ปิดไฟให้ยานั่งยาก
อืมอร่อย
แม่เหียตักตั้งนานได้แค่นี้นะบอก
อร่อยนะแตงไทย
นี่ต้มไปสองโลให้เด็กไปไปมื้อหนึ่งทำบุญไอ้ไอ้พวกนู้นไปมื้อหนึ่งสี่ห้าฝัก
หอมเจ้ะ
บ้านเด็กเขา
เออมากินตรงนี้เหรอมามานี่เรามานี่โอเค
กระดาษมันไม่ค่อยจะติด
กินตรงนี้โอเค
ดูบ้างสิลูกดูบ้างเดี๋ยวหัวชน
ลูก กระดาษพวกนี้มันเผาไม่ติดเลย เผาไม่ค่อยจะติดเลยกระดาษ
แตงไทยอยากกินแล้วหิวรอ
เอาพันหัว เดี๋ยวยายทวดไม่มีกินนะ
อ่ะ
นั่งแกะมันจะครึ่งวันไปนะเว้ย
อ่ะมานี่ก่อน ตั้งข้าว
ความหมดก็ตาย
อืม
ความอดนะยายทวดไม่ได้กินนะ
อ่ะ
เอาไว้อะสิจะทั่วเราในตู้เย็นมันแข็งแล้ว
อ๋อยายทวดเอาในตู้เย็น
อ่าก็ไปอย่างนี้มันก็เดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวเราไปแข็งๆกันน่ะ
หนูกินเนี่ยนี่ไม่มีแล้ว อันนี้ในมือกินมานะ
กว่าจะไปถึงพอดี
แตงไทยคนงามแห่งทุ่งมหาเจริญ
เนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ย่างเดี๋ยวติดไฟก่อน
หนุ่มๆเห็นน้ำลายไหลตอนนี้เหรอหนุ่มๆเมิน
มันก็มีหนุ่มมาล้อเลยว่ะ
เออไม่สวยแล้วไง
ยังไม่ได้เวลาเขา
ตอนนี้
เวลาก็ติดสัตว์แล้วก็จะมาเองก็จะที่มันมางามก็ไหมล่ะ
ไม่ก็คือแตงไทยคนงามทุ่งมหาเจริญไงตอนนี้ไม่งามแล้วหนุ่มๆเมิน
โอ้โห
She used to be beautiful.
แหม แล้วแถวเนี้ยหนุ่มมึงงามตายหากันได้ยังก็โอชะอง
No, not beauty anymore.
เอวก็จะขาด
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ ยมะนาวหนูอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มไวแท้ล่ะ มะนาว
มันก็มันก็กินกันเยอะแล้วนะ
อิ่มแล้วเหรอ เลยมาเฟืองแม่กิน
ข้าว ข้าวจะหมดถังแล้วมันกินกันนั่นน่ะ แต่ก็รุ่นนั้นน่ะแต่ก็รุ่นอยู่ห้าตัว
โอ้ก็นานพอโขเลย
จะหมดถังแล้วเธอซื้อตั้งวันที่สิบในบ้านเป็นเดือนแล้วนะ
เดือนละถัง
เป็นเดือนแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันอยู่ตามลำพังก็ไม่ถึงหรอก
แกกินข้าวหลามยิ่งฟันไม่ค่อยมีให้กินข้าวหลามบอกเลยอย่างแต่ ต้มเนี่ยเออโอเคอยู่
เดี๋ยวจะไปล้างเตาก่อน
ล้างเตาอะไรล่ะล้างเหล็กเตาล้างก็ไม่ต้องต้องใช้กันแล้วสิ
อืม
แกก็เอาเหล็กล่างขึ้นมาเหล็กบนแทน
เนื้อมันลงไปเกาะหมดแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรเนื้อมันมี
ล้างจืดก็มาให้กินอ่ะกินไม่สิ
เลยเห็นเมื่อวานเนี่ยก็ไม่พูดเพิดอะไรก็น้ำใคร
ก็ว่าไปพรุ่งนี้อย่าตีกันถ้าจะตีกันรื้อตัวหนีอีกคนละอัน เอากัน
ตีอะไรมันจะวางแผนไง
อืม
เออเนื้อ ไปค้นเองแล้วก็ไปยกขึ้นแล้วขาขากลับแล้วก็แวะ เออเอาพริกพริกแกงให้
อืม
แล้วก็ไม่คุยเลยแล้วก็ไม่คุยเลยนะ
ไม่ละละ
ขับมาเป็นร้อย ผ่านโรงน้ำแข็งเนี่ยปื๊ด เออซื้อน้ำแข็งไม่แค่ แล้วบางไม่รู้เหรอไม่บอกจะรู้ได้ไง เลยมันรับกลับ
ก็สดสดไงสดสดยังกินได้เลย
มันก็รู้กับเดี๋ยว
มันต้องอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยว
เหรอ
ประเดี๋ยวเขา
มันยังแฉะอยู่เลยนะมันต้องเนี่ยมันต้องไม่มีน้ำเหลือข้างในกระดอง
ประเดี๋ยวย่างเขาพอดี
น้ำน้ำหยดแห้งหมดพอดี
นี่น้ำเต็มกระดอง
อืมนั่นแหละสดสด
ประเดี๋ยวย่างพอดีเลย
เดี๋ยวไปตามป้าเด็กก่อน มาย่าง
เอาอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่บางตัวมันก็นี่เธอลองกินอีตัวไม่ไหม้ดูดิล่ะอีขาไหม้อ่ะ
เนี่ยดูดิ
ไม่ว่า
ตัวเนี้ยนะ ที่หนู
มาตั้งได้อีกหน่อยแอบแอบพอดี
เนี่ย
หลับแล้วเหรอ
มันไม่หลับเลยเงียบดี
ยังอาบน้ำแม่งยังหมดขวดจริง
ลีลาไงตักลีลา
อืมจะอาบน้ำแล้วไปถอนเกงนู้นก็ไม่ได้ต้องมาถอดตรงนี้ <laughs> มึงคิดดูดูเจ้าเนี่ยฮะ มันไม่ให้ถอดตรงนู้นหรอก
จะเค็มเปล่าวะหมา
ต้องมาถอดตรงที่จะอาบน้ำในกางเกง
อ่ะขึ้นมา
มันก็ดึงขึ้นอีก
อ๋อมันก็เหมือนเจ๊ไปขึ้นทางนู้นมันก็เหมือนเจ๊ทุมนั่นแหละมันไม่อาบน้ำในห้องมันจะอาบน้ำตรงนี้ก็ต้องพามาอาบ
อืม ก็ให้นี่เลยมันขับให้ต่อไป เดี๋ยวน้องม้ามาก่อน
ทีนี้แหละแม่ลูก ออนซอน
แม้ว่าไปวางไว้ให้เขาใส่ปรุงใส่เปลือกอะ
อันนี้ เอาเนี่ย
สักใบหนึ่งเออ อาจจะได้
ถ้ามันไม่ออกก็ตอนกัดเข้าปากก็จิ้ม
แล้วไม่กินข้าวกินปูกินหอยกันอิ่มเลยเหรอ
ติดปะเนี่ย
ไม่กินแล้วข้าว
อืมแล้ววันนี้ว่าข้าวไม่ได้กินกินก๋วยเตี๋ยวขี้ก็ออก
เออวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
มาน้ำแข็ง
แต่เป็นไรเราอยู่บ้านขี้ไปเถอะ
น้ำเย็น
อย่าไปที่อื่นอันตราย
เอามาใกล้หน่อย
ดีนะที่ดานิสมันชวนอ่ะไปไหมไปไหมไม่ไปอ่ะไม่งั้นขี้แตก
มันอยู่ในบ้านเนี่ยน่ะ
นี่
หลับเลยอ่ะง่วงมากเมื่อคืน
กินนมมั้ง
นอนไม่พอ ต้องทำงาน
ว่าตัวนั้นมันเป็นอะไรถูกปะ
ตัวไหนตัวหงายนะตัวคว่ำ ไม่รู้ว่ายามันมาที่หลังถูกหรือเปล่า
ดูดิ ไม่ถูกได้ไปย่างใหม่ยิ้มแย้มดู
เปิดกระดองถ้าเกิดน้ำมันยังเยิ้มอยู่อีกหน่อย ตัวนี้ไม่หอยมันใหญ่
นี่ไงเป็นน้ำจะสุกใช่ไหม
ไม่สุกไหม
ตัวนี้หอยมันใหญ่ๆ
นี่มาตั้งแอบตรงนี้ได้นี่นี่นี่นั่งแอบตรงนี้
มันก็เป็นน้ำมันก็สุกนะ
ก็ไปอุ่นมันสักหน่อยอุ่นตัวกระดองอ่ะ
ตั้งกระดองแอบไปหน่อย ตรงกระดองอ่ะอ้าวอ่าตรงกระดองดิเอาจะไปเอาเอาหลังย่างทำไมล่ะเออหลังหลังไม่มีประโยชน์
ใส่น้ำเยอะไปหน่อย
เนื้อไม่ค่อยมี
เนื้อด้วยนะครับบีฟ
บีฟเนื้อวัว
เดี๋ยวพวกจอนสัน
อย่างดี เนี่ย
ไม่เลยไม่ไม่เลย
ไม้มันไปไหน
อันเล็กๆเล็กๆมันจะไหม้ ส่วน
มีการเป็นของตัวเอง
เนี่ยดูดิ
ไม่สุกเหรอ
มาโชก
เอานอนนอนเอากระดองไข่เหมือนเดิม
เอามา
ไม่ต้องใส่กระดองแล้วเนี่ยย่างอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเรื่องนี้แห้งแล้วปะ
เนี่ยยาทั้งหมดเลยอ่ะไม่สุกหน่อย
เปลี่ยนตัวใหม่
เอาตัวนี้แห้งเอานี้นะ
เอาไปเลยเอาไปทั้งหมดเลยเนี่ย
มาลองดูตัวอื่น
นอกจากตัวที่ไม่ไหม้อย่างเดียว
เอามา
มา
ก็เปลี่ยนทีละตัวครับตัวสุกเอาตัวนี้ไป
ว้ายยายย่างยังไงกระดองยังไม่เหลืองเลย
ก็กลัว
เธอย่างตอนนั้นเอา
เนี่ยหมดเลย
เป๊ะหมด
ก็กลัวมันในนี่ไงอันเนี้ยเบามากเลยโซ่
อันนี้อันนี้ อ่ะหยิบหยิบ
กระดองยังไม่เหลืองเลย
เนี่ย
หยิบใส่นี่ไปเดี๋ยวให้
หมดเลย
ย่างให้กระดองเหลืองสิ
เขาไป ผัด
เนี่ย
เออเนี่ยตรงเนี้ยต้องเหลืองเหลืองให้
น้ำ
ต้องให้
ยังไง
แดง
กระดอง
เออ
เลยอ่ะ
เหลือง
เนี่ย
ย่างให้กระดองเหลือง
หมดเลย
งั้นก็ให้โตรีย่างต่อ
เนี่ยน้ำยังเยิ้มออกมาเลยแล้วเนี่ย
นั่นแหละทุกตัวแหละไป
เผ็ดมากเลยน้ำจิ้ม
ทุกตัว ก็จะหากุ้งมังกรมาให้แม่มะลีกินหน่อย
มาเป็นโต๊ะ
ครับ ว่าไงครับ
มันสุดจริงมาถึงก็สุดยอด
สุดยอดปลาตะเพียน <laughs> ก็ว่าถึงก็พูด ว่าไงครับ
มันพูดมากพูดเก่ง
เป็นไงพอโยนปุ๊บมันอยู่ตรงนั้นแหละบุ๊บไปเลย
น้ำใสมาก
ก็ให้ทุกวัน
ไม่ใช่ตอนแรกคิดว่ามันเหลือน้อยเพราะตอนน้ำแห้งที่ลงไปจับที่เคยถ่ายคลิปแบบมันไม่มีอะไรแล้วน้ำมันแห้งปลาไม่เหลือแล้วเหลือหน่อยเดียวเองปลาสวายอ่ะ
แล้วมันก็แพร่พันธุ์
ฮะ
เป็นร้อย
ไง
อะไรครับ ว่าอะไรครับ
ร้อยกว่าใช่มั้ง
นั่นก็ที่ชมวิวเนี่ย
ว่าอะไรครับ
ปลาโคตร
น้ำจะใสเห็นล่างไงเขียว
น้ำใสเห็นปลาเลยใช่ไหม
อะไร
เห็นปลาชัดมาก
ย่างปูครับ
ปกติมันไม่เห็นไง
เห็นชัดเหมือนน้ำแบบในทะเลใสอย่างเงี้ยเลย
เออน้ำไม่ได้มา
อ่ะ สุดยอดไหมลูกมาอ่ะขึ้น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 
ก็น้ำฝนจากเนี้ยอยู่ไปเจมทีนี้พอยุบแล้วก็เติมน้ำบาดาลเข้าไปเข้าไปน้ำมันจะนิ่งอ่ะ
อ่ะ ฮึดอ่ะสุดยอดเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน
ใส มันจะออกเขียวๆหน่อยๆอ่ะ
ไป ไปไปหายายโต
นี่เราอีนั่นแอบเลยเดี๋ยวแม่งไปจับได้มึง
แต่กุ้งมันอยู่ซีกโน้นมันก็พร้าวอ่ะ พอให้สิแล้วไปยืนมองๆมันจะซื้อมาจะพูดตรงจะมีตัว
นะ โอ้เดี๋ยวให้ดูว่าเจอกิน
จับเวอร์
สุกก็แล้วไม่ได้ไม่ต้อง
เฮ้ย
เนี่ยสุกแล้วแหละพอแล้ว
เอาถึงก็ ไม่ถึงก็ไหม้หรอก
เรามีอะไรแก้มนะเชอรี่
ขอจองชิ้นนี้ ขอจองชิ้นนี้
กลาง ด้วยอย่างแรงแต่ว่า
ขอชิ้นหนึ่งดิ
เนี่ย
เล็กๆลองชิ้นนู้นเลย
ที่นี่ไม่แต่ไม่ค่อยมีเนื้อเลยนี่เนื้อเนื้อเนื้อเยอะ
ฉีกมา
มา
แล้วถ้าแล้วถ้าทำแล้
มาดูมันอ้วนไหม
อ่ะแทะ
วจะทำยังไงวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันหายแล้วมันก็นั่น
อ้วน
อืม
มันมันอ้วนเดี๋ยวตัวมันจะขายยาวมันก็นั่น
มือรอยืดตัว
มันจะเดี๋ยวมันก็ยืด
แต่ตัวมันเบานะ
อืม
ตัวไม่หนักนะ
โครงซี่โครงย่างนะครับ เนื้อ grill beef
นิดอร่อยไหมนะซี่โครงอ่ะแทะน่ะ
rib
เอารสชาติแต่นิดบอก
อืม
โอ้ยยุงกัดหัวเข่าบินออกมาแล้ว
รสชาติ
แซ่บบอแซ่บไหม
ยุงกัดเต็มเลยขาแข้งอ่ะ
หลาย
ลูกเถอะ
อืม
เอาไปนอนให้ยุงกัดน่ะ
อืม
แบบเวอร์
ชนชน
ยุงบินเนาะ
อะไรกัดเกิดไม่สนใจหรอกให้มันกัดอยู่นั่นนะ
Cheers
<laughs> ชนชนกระดูกกันเลย
อืม
มาร้อนแล้วเหรอ
อืม เอาแล้ว
อื มจับเวอร์
อืมครับ
รสชาติหมดยังอ่ะ
เขาจะลงก็ไปกินข้าวกันเลยเหรอ อิ่มกันหมดเหรอ
อืม
เดี๋ยวคืนนี้ท้องก็โคกคากโคกคาก
ข้าวต้มมัน
นี่กินอะไร กินอะไรให้ดูนิโอ้เชอรี่ อร่อยไหม บอกให้มาซื้อมาให้บ้าง บอกมาซื้อบอกมาซื้อเชอรี่มาเยอะ